เอกไปช่วยเอาของด้วยลูก เอาฝน เอาช่วยกันหิ้วของของตัวเองไปแล้ว ไปแม่ไปก่อนเลย ฝนตก แอนไปกับแม่ก่อนไปฝนตกฝนตก
ถือน้ำหน่อยสิลุง
ไปไปแม่ไปกับแม่ก่อน พี่ครับ ไปไป ไปเป็นช่วยถือกระเป๋าไว้ด้วย เอาไปได้แล้วไปก่อนลูกไปไปเอกไปถือไป ยัง ยังหมดยัง กระป๋องน้ำอะไรอยู่ไหนไปเอาลงมายัง เฮ้ยเดี๋ยวไอ้มีมีเนี่ยถังน้ำเนี่ย ว่าได้สองใบแล้วไปก่อนนู้น เอาถือไปลากไป ฮะ ไปแล้วไปไป หมดยัง ข้างบนหมดยัง ข้างหน้ามีอีกไหม หมดยังหมดยัง ไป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  สี่โมงครึ่ง
ครับตอนนี้เราก็มาถึง สงขลา SongKhla ครับ
อ่าฮะ
ก็ เตรียมทำศึกวันพรุ่งนี้บรรยากาศตอนนี้ก็ ฟ้าครึมๆฝนตกพรำๆนิดหน่อยนะครับเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ฝนไม่ตกเลย พวกเรามาฝนตก
อืม
ไม่รู้จริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวนี้ก็เดินทางมาตั้งแต่แปดโมงเช้านี่บ่ายสามกว่าเพิ่งถึงครับ ก็เดี๋ยวไปพักผ่อนแล้วก็ไป ซ้อมไป ยืดเหยียดร่างกายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำศึกเพื่อ ชาวกูสิบสองครับ
ครับ
ช่วยปะ ฮะ จบ